ไปครับไปเอาของที่รถ
อืม อืมน่ารักจังเลยครับปู่ แต่ตอนนี้ปู่แข็งไปหมดแล้วเนี่ย
ได้หนูไม่ดื้อไม่ซนแต่ปู่จะเบื่อหนูหรือเปล่า
ไม่เบื่อหรอก แค่หนูรู้มือกับปู่ก็โอเคละหลานคนอื่นน่าจะได้ดีแล้วครับแล้วก็หายไปแล้วก็ไปไหนแล้วไม่รู้น่าจะไปมีแฟนกันหมดแล้วครับ คือเขามาขอปู่ว่าแบบเออเขาขอแบบมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเออปู่ก็ไม่อยากแบบบังคับ อ่าผมก็อยากมีหลานมีครอบครัวก็ คนนี้จะทำเขาท้องอีกไหมไม่ทำครับไม่ทำไม่ทำครับ ผมจะผมผมผมจะทำเขาท้องได้ไงผมเป็นหมันผมบอกอยู่ในโรงในเกมแบบผมเป็นหมัน มีอะไรกันได้ก็จริงแต่ว่ามันเป็นหมันไง ไหนวะหลานกูมาทำอะไรเนี่ยวะ ขอให้ไม่มีคนเถอะเราอยู่กับหลานสองคน
ดึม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 ผับผับแบท
ครับ
ทำคนเดียวเลยเหรอ
แมน
สวัสดีค่ะใช่ค่ะ อยู่คนเดียว
<coughs> เพิ่งตื่นเหรอ
ใช่ครับเมื่อเช้าปู่ใช้งานหนักให้เจาะอะไรก็ไม่รู้
เออเอองั้นทำให้แกงเหรอ
ฟันพี่ขาวขึ้นครับแต่ทำไมคอดำจังครับ
เอออันนี้หนูทำเองครับอยากขายยาหาตังค์ซื้อรถ
อืม ไม่มีรถขับเหรอฟันไม่ขาวขึ้นครับแต่ทำไมคอดำจัง
ใช่ค่ะไม่มีรถขับ
เฮ้ยแป๊บนึงออปโป้ อะไรนะครับ
ใช่ครับไม่มีรถขับหนูเช่าแท็กมาหนึ่งอาทิตย์จะขายยาครับ
อ๋อ อ๋อเอาวิชั่นปู่ไปขับก่อนไหม
อ้าวแล้วปู่จะขับอะไรล่ะ
ปู่ขับเคลื่อนด้วยโอ้โห มึงเห็นอะไรไหมเนี่ย
หรือว่าเอาหนูไปเป็นคนขับรถไหม
อ๋อไม่เอาไม่อยากให้หนูเป็นของของของเล่นของใครไม่เอา เอางี้อยากให้อยู่กับปู่ตลอดอ่ะ เฮ้ยพี่ตอนหายไปไหนไอ้เหี้ย
ได้หนูไม่ดื้อไม่ซนแต่ปู่จะเบื่อหนูหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยโป้ยสัตว์ อะไรนะครับ อะไรนะ
ได้หนูไม่ดื้อไม่ซนแต่ปู่จะเบื่อหนูหรือเปล่า
ไม่เบื่อหรอก แค่หนูรู้มือกับปู่ก็โอเคละ
รู้มือคืออะไรคะ
อืม
จีบสาวให้ปู่งี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ปู่ไม่อยากมีสาวปู่อยากมีแค่หลาน
หลานปู่เยอะหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ครับ คนนี้ครับ
มีคนเดียวเหรอ
ใช่
ก็นอนหนึ่งเลยนี่
หลานคนอื่นน่าจะได้ดีแล้วครับแล้วก็หายไปแล้วก็ไปไหนแล้วไม่รู้น่าจะไปมีแฟนกันหมดแล้วครับ คือเขามาขอปู่ว่าแบบเออเขาขอแบบมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเออปู่ก็ไม่อยากแบบบังคับ ก็เลยเออให้เขามีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
แต่หนูไม่มีนะคะ
จะมีแค่ปู่คนเดียวใช่ถูกไหม
ใช่ไม่มีแฟน
บอกดีว่าจะมีแค่ปู่คนเดียว
ใช่ครับจะมีแค่ปู่คนเดียว
อื้อ
ทำไมเวลาพี่ดึงคอทำเสียงเหมือนหมูหนังย่นจังครับ
แล้วปู่จะมีหนูเป็นหลานคนเดียวไหม
หนังยนต์พ่อ ครับมีคนเดียวครับแล้วมันจะนี่จะไม่เอาแล้วครับ จะมีแค่คนเดียว
อย่าให้ใครมาแย่งความรักหนูนะ
โอเคครับ อันนี้ทำโพโปรเซสอะไรอ่ะ ใบกระท่อมเหรอฮะ
กระท่อมครับใช่ครับ
อ๋อจะเสร็จยัง
ยังหนูเพิ่งฟาร์มเสร็จเพิ่งมาโพครับ
มามาปู่ช่วยโพเลขกระเป๋าเก้าเก้าห้าแปดจะได้รีบเสร็จ
อืมไปเอาที่รถครับ ปู่จะพาไปเที่ยวเหรอ
ไม่ใช่ปู่มามาอืมจะมาถามดูเฉยๆครับว่าทำอะไรอยู่เอาข้าวเอาอะไรไหมเป็นห่วงไง
น่ารักจังเลยครับปู่
โอ้โห
ไปครับไปเอาของที่รถ
อืม อือหือน่ารักจังเลยครับปู่แต่ตอนนี้ปู่แข็งไปหมดแล้วเนี่ย หมายถึงหำอะเอ้ยไม่ใช่หมายถึง
ปู่ทางนี้
หมายถึงตัวเนี่ย แล้วไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ คนนี้จู่โจมไว้ผมผมไม่ผมจะไม่อยากคิดกับหลานอย่างอื่นไงอันนี้เป็นหลานจริง
กระเป๋าอะไรครับ
เก้าห้าแปด โอเคไหมคนดูอันนี้อันนี้คือหลานจริงๆนะ
ใช่ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวดึกๆมึงก็มีอาการแล้วพี่เอ้ย
ปู่กินข้าวหรือยัง
ไม่มี ให้จ่อยชิวๆกับเมียยืนไม่มันเพิ่งงัดร้านเสร็จไงครับเดี๋ยวก็ไปช่วยน้องงัดร้านต่อ มัน อ่าทานแล้วครับ ทานแล้ว
วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมครับ
อ๋อปู่เพิ่งเข้ามาไม่เหนื่อยครับ มันอัตมันทำอัตโนมัติป่ะโพอะ
ใช่ครับ
ไม่นะมันต้องกด E เองไม่ใช่เหรอ
ไม่กดอีกครั้งเดียวค่ะ
อ๋อ ดีเนาะ นี่เราก็ฟาร์มทุกวันเลยเหรอ
ใช่ครับหนูฟาร์มตลอดเลย
เขานิสัยดีนะเออ หลานจริงๆนะครับตีสามเรียกแฟนไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
คุณปู่ไม่เคยฟาร์มเลยเหรอ
อ่า <laughs> ฟาร์มครับฟาร์มฟาร์มเหล็กครับเคยฟาร์มเหล็กมากสุดอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อืม อันนี้คุณปู่เสพหรือเปล่าครับฟาร์มยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ครับปูฟาร์มจริงๆโอ้ยอีเวน คนดูว่าคนนี้น่ารับเป็นหลานดีไหมเขาเขาเขาอะคือเขาโพสต์หาหลานเขาอยากแบบว่าหาหาปู่
กระเป๋าหนู
เขาโพสต์หาคนรับเลี้ยงเขาไง
สองศูนย์ห้าครับ
เรียกอะไรนะ
เปิดทีเด็ดวันนี้หน่อยจะแทง
สองศูนย์ห้าครับ
อะไรนะ
ตาม
สองศูนย์ห้าครับ
คือเขาอะมาเจอผมที่คูเจาะเขาอะอยากอยากมีปู่มีอะไร
แข็งโอซีนี่งานประจำต๊อดติเสียไม่ได้ใช่ไหมครับใช่ครับน้อง
เปิดทีเด็ดแรงวันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูต้องถามคนดูเลยครับทีเด็ดอะต้องถามไอ้คนชื่อแดกอะเด็กหรืออะไรเดอะอะไรอะ ลองถามเลยครับคนดูที่ดูมาร้อยหนึ่งอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแข่งโอซีนี่งานประจำตอนไม่ใช่ครับ เขานิสัยดีนะ
แล้วปกติปู่ทำอะไรอะคะเวลานี้ หรือว่าเข้ามาเดินเล่น
ทำ ทำ แป๊บหนึ่งนะหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดแป๊บหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด รับเท่าไหร่ครับ รับเท่าไหร่ครับ
พี่ขายอะไรครับ
อ่าสามแสนครับ ฮัลโหล
ครับพี่เลเบลล่างได้ไหมครับ
น้องรับเท่าไหร่ครับน้องรับเท่าไหร่ ฟันไซตอนนี้มึงไอ้ยมึงดูมึงถามให้หน่อยดิฟันไซตัวเท่าไหร่ตอนเนี้ย เออเออ ฮัลโหลน้องน้อง
ครับพี่
ห้าแสนได้ไหม ฮัลโหลครับ
แสนเลยเหรอครับพี่
ใช่ใช่ใช่
เอาเอาสามได้ไหมครับพี่สามได้ไหม
อ่ะสี่แล้วกันขอสี่แล้วกันลดให้น้องแล้วกัน
สามห้าได้ไหมครับสามห้าครับพี่
สี่เถอะให้พี่สี่เถอะนะน้อง
ผมขอ
น้องใช้สุดหล่อของพี่
สี่ไม่ได้ดิพี่สี่ผมไม่ได้ดิสามห้าดีกว่าพี่
สามแปดแล้วกันนะ สามแปดไหม
นิดนึงพี่คนละครึ่งทางสามเจ็ดอะพี่
อ่ะสามเจ็ดก็ได้อยู่ไหนนะ
เอาพี่ไหนพี่ไหน
เบลบนเบลบนเบลบน
ล่างได้ไหมพี่เบลล่างได้ไหมพี่
เบลบนได้ไหมน้องบนได้ไหม
รถผมไม่มีอ่ะ
โอเคเดี๋ยวไป ขายไอ้เหี้ยอะไรนี่ก่อน
ปู่ไปทำงานก่อนก็ได้ค่ะ
เลขอะไรครับ
อยู่ได้
เลขอะไรครับหลาน
สองศูนย์ห้าครับ
เดี๋ยวพูดมาอ่ะหานี่
โอเคครับ
นี่นี่ก่อนนี่ก่อน
ขอบคุณค่ะดูแลตัวเองด้วยค่ะ
กอดก่อนกอดกอด กอดกอดกดอีกดอี
ใส่แฟชั่นหมีจะได้ดูฮีเด็กครับ
กอดกอ ด
กดกดตัวอีด้วยให้ปูหน่อยปูขอกอดบ้างกอดสองคน
ผมชื่อนนท์ครับ
ปู่รักหลานนะเนี่ย
จอดจอดครับ
เดี๋ยวปู่มาเดี๋ยวปู่มานะ
ปู่มันจอดแปลกๆนะ
เดี๋ยวปู่มาเอาข้าวไหมเอาข้าวไหม
โอเคครับ ได้เลย ไม่เอาค่ะ
โอเคครับ
มีเยอะแล้ว
เดี๋ยวปู่มา อันนี้อันนี้อันนี้ผมเป็นอันนี้นะผมไม่ได้เป็นแฟนนะอันนี้อันนี้อันนี้หลานจริงๆนะคนดูผมไม่อยากทำแบบนั้นแล้วอะ เดี๋ยวเขาหาว่าผมเล่นโลโลปูหลานเพื่อหวังหลานอีกไอ้เหี้ยอายชิบหาย แต่ทำไมคนดูมึงบอกว่ากูเล่นโลปูหลานแต่มึงยังชอบโลปูหลานกูอยู่เลยไอ้เหี้ยมึงอยากให้กูได้ได้หลานเป็นเมียกูงงแล้วมึงก็ไม่อิจฉากู เพื่อ